ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องหนึ่งกระบี่หาญท้าสวรรค์ถึงหยางฉุนจะรักกั้วเหยาเหยาและยินดีจะทำหลายๆอย่างเพื่อนางแต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะยอมเชื่อนางแบบหน้ามืดตามัวหากอีกฝ่ายคิดจะกำจัดตระกูลกั้วถึงเขาจะขอร้องให้พ่อยื่นมือเข้าไปช่วย ทว่าพ่อเขาคงไม่ยอมที่สำคัญที่สุดคือถึงแม้ว่าพ่อเขาจะยอมแต่เขาก็ไม่อยากให้พ่อเขามีปัญหากับยอดฝีมือควบวิถี มันไม่มียอดฝีมือควบวิถีในนิกายเต๋าไร้กังวล ตามที่พ่อเขาบอกเขามาในอดีตหากยอดฝีมือควบวิถีลงมือกับนิกายเต๋าไร้กังวลถึงยอดฝีมือเต๋าขั้นแปดและเก้าทั้งหมดในนิกายจะร่วมมือกันแต่ก็ไม่มีประโยชน์พวกเขาไม่มีทางรอดจากความตายไปได้ ดังนั้นเมื่อเขาได้ยินคำขอร้องของกั้วเหยาเหยาเขาจึงเลือกที่จะเงียบ สำหรับว่านางคิดว่านาจะรอดจากเรื่องนี้ไปได้หรือไม่เขาไม่ได้ใส่ใจเขาไปหาคนรักใหม่ก็ได้ยิ่งกว่านั้นหากนางรอดไปได้ใครจะกล้าไปบอกว่าลูกชายของยอดฝีมือควบวิถีจะไม่เปลี่ยนใจและเลือกที่จะกำจัดตระกูลหลี่ทิ้ง ตอนนั้นหากเขายังอยู่กับนางเขาก็จะโดนหางเลขไปด้วย กั้วหลี่หลี่ ต้วนเหนียนเทียนทะยานขึ้นไปในอากาศและมองไปที่กั้วหลี่หลี่พร้อมเผยรอยยิ้มที่โหดร้ายออกมา เราไม่ได้มีความแค้นเคืองใดๆกันแต่เจ้ากลับหยิ่งทะนงและยืนกรานว่าจะเป็นศัตรูของข้า ตอนนั้นกั้วหลี่หลี่หน้าซีดเผือดนางรีบพูดขึ้นมาต้วนเหนียนเทียนถึงข้าจะทำเรื่องแย่ๆกับเจ้าแต่ข้าไม่ได้คิดทำร้ายเจ้าเลยไม่ใช่หรือ หากข้าคิดจะทำร้ายเจ้าจริงข้าจะให้เจ้ามาเป็นหัวหน้างานของข้าหรือ หากข้าคิดจะทรมานเจ้าจริงๆข้าคงทำลายการบ่มเพาะของเจ้าและทำให้เจ้าเป็นทาสไปตั้งนานแล้ว เมื่อได้ยินแบบนั้นต้วนเหนียนเทียนก็เผยรอยยิ้มอันเย็นชาออกมากั้วหลี่หลี่เจ้าคิดว่าข้าไม่รู้หรือว่าเจ้าคิดอะไรอยู่ เจ้าไม่ฆ่าข้าและไม่ทำให้ข้าพิการก็เพราะเจ้าอยากให้ข้าต้องทนทุกข์บนเกาะนั้น โดยหวังว่าข้าจะเปลี่ยนใจและไปอยู่กับเจ้า ไม่ใช่ฝีมือเจ้าหรือตอนที่เสวียผิงหาเรื่องข้า เขาบอกใบ้ข้ามามากว่าหนึ่งข้าแล้วว่าหากข้าไม่ได้อยู่บนเกาะข้าจะออกไปได้ทันทีหากตกลงตามข้อเสนอของเจ้า ดังนั้นอย่าเสแสร้งว่าเจ้าดีกับข้า ไม่ว่าเช่นใดก็ตามวันนี้เจ้าก็ต้องตาย ทันทีที่พูดจบต้วนเหนียนเทียนก็ลงมือทันที ลำแสงกระบี่ประตูออกมารอบตัว จากนั้นมันก็ก่อตัวเป็นกระบี่เหล่มใหญ่พุ่งตัดท้องฟ้าเข้าไปหากั้วหลี่หลี่พร้อมคลื่นพลังงานอันน่ากลัวแผ่ออกมา ในเวลาเดียวกันเจ้าอันยี่และยอดฝีมือจากราชวงศ์ก็ได้แผ่จิตสัมผัสไปยังกั้วฉิวและคนอื่นๆจากตระกูลกั้วในเวลาเดียวกันพวกเขาก็ยังคอยระวังหยางเทียนเหอกับลูกไปด้วยถึงหยางเทียนเหอจะยอมถอยแล้วแต่ใครจะไปรู้ว่าหยางเทียนเหอพูดจริงหรือไม่ ระวังไว้จะดีกว่า เมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีของต้วนเหนียนเทียนกั้วหลี่หลี่ก็ตอบโต้กลับแต่ไม่นานนางก็ถูกเจ้าอันยี่ยับยั้งพลังพลังของนางถูกผนึกนางไม่อาจจะขยับได้ด้วยซ้ำสีหน้าของนางดูสิ้นหวังราวกับความตายกำลังมาเยือน ข้าจะต้องตายจริงๆหรือ ไม่มีหวังเลยหรือ กั้วหลี่หลี่เริ่มสิ้นหวังมากขึ้นเรื่อยๆมันราวกับกำลังตอบคำถามของกั้วหลี่หลี่มีเสียงระเบิดดังขึ้นในท้องฟ้าทำให้มิติสั่นไหวเมฆสลายไปพร้อมร่างหนึ่งที่ลงมาจากท้องฟ้าพุ่งเข้ามาหาต้วนเหนียนเทียน ไม่ สีหน้าของเจ้าอันยี่และยอดฝีมือเต๋าจากอาณาจักรเทพเปลี่ยนไปพวกเขาพากันลงมือพวกเขาทำได้แค่รับมือการโจมตีจากท้องฟ้าเอาไว้ ตูม เสียงระเบิดดังขึ้นพร้อมคลื่นพลังที่กระจายไปรอบด้าน การโจมตีของต้วนเหนียนเทียนโดนทำลายเพราะคลื่นพลังนี้ ในเวลาเดียวกันกั้วหลี่หลี่ก็หลุดจากแรงกดดันของเจ้าอันยี่ นางอุทานออกมาด้วยความแปลกใจยอดฝีมือเต๋าขั้นแปดหรือ เมื่อเห็นเจ้าอันยี่และอีกคนยากจะต้านทานการโจมตีได้อย่างเทียนเหอก็ตาเป็นประกายขึ้นมาเขารู้ว่าถึงโอกาสแสดงฝีมือช่วยสองคนต้านทานอีกฝ่ายเอาไว้ เจ้าเป็นใครกัน ยอดฝีมือจากอาณาจักรเทพศักดิ์สิทธิ์มองไปที่คนมาใหม่แล้วพูดขึ้นข้าเป็นสมาชิกของราชวงศ์อาณาจักรเทพศักดิ์สิทธิ์ ข้าคือบริวารของใต้เท้าเจียงเทียนเจิ้งยอดฝีมือควบวิถี เจ้ารู้หรือไม่ว่าทำอะไรลงไป เขาคือลูกของยอดฝีมือควบวิถีคนใหม่ในอาณาจักรเทพศักดิ์สิทธิ์ใต้เท้าต้วนหลิงเทียน ก่อนที่คนมาใหม่จะได้พูดอะไรออกมาเจ้าอันยี่ก็ส่ายหน้าบอกเขาไปก็ไม่มีความหมาย เขาคือศัตรูของน้องหลิงเทียน ในเวลาเดียวกันเจ้าอันยี่ก็มองไปที่อีกฝ่ายด้วยสายตาเย็นชาเขาฮึดฮัดออกมาเล่ยหงเจ้านี่หน้าด้านเสียจริง อย่างน้อยเจ้าก็เคยเป็นยอดฝีมือสูงสุดในโลกหมื่นโลกาและเขตแดนภายนอกข้ารู้ว่าเจ้ามีความแค้นเคืองกับน้องหลิงเทียนหากเจ้ามีความสามารถจริงไปหาเขาและสสางหนี้แค้นกับเขาเสียทำไมเจ้าต้องมาหาเรื่องเด็กด้วย คนที่มาคือเล่ยหง หลังจากที่ได้ยินข่าวว่าต้วนหลิงเทียนได้ก้าวเป็นยอดฝีมือควบวิถีอาจจะเพราะแรงกดดันหรือสิ้นหวังเล่ยหงถึงได้ทะลวงผ่านหลังจากที่เมามาหลายคืนเขาได้กลายเป็นยอดฝีมือเต๋าขั้น แปด หลังจากนั้นเขาก็ได้เดินทางไปที่เมืองหลวงของอาณาจักรเทพสัตว์เขาคิดว่าหากต้วนหลิงเทียนไม่อยู่ที่นั่นเขาจะจัดการกับครอบครัวและเพื่อนของต้วนหลิงเทียนแต่เขารู้มาว่าครอบครัวและเพื่อนของต้วนหลิงเทียนนั้นถูกย้ายไปที่อื่นแล้ว บังเอิญว่าเขาเห็นเชิงอันที่บ้านตระกูลต้วนและรู้เรื่องต้วนเหนียนเทียนเพราะเหตุผลนี้เขาจึงตามเจ้าอันยี่และเชิงอันมาที่เกาะไร้กังวลในฐานะยอดฝีมือเต่าขั้นแปดเป็นธรรมดาที่พวกนี้จะไม่รับรู้ตัวตนของเขา ตอนแรกเขาเตรียมที่จะลงมือตั้งแต่อยู่บนเกาะแล้วแต่เมื่อเขาได้ยินว่าต้วนเหนียนเทียนอยากจะแก้แค้นเขาก็คิดว่าเขาจะทำลายแผนการของต้วนเหนียนเทียนและแก้แค้นด้วยการฆ่าต้วนเหนียนเทียนเขาจะฆ่าทกุคนในนาทีสุดท้ายเขารู้สึกว่าแบบนั้นยิ่งทำให้การแก้แค้นของเขาน่าพอใจ แต่เล่ยหงไม่คิดเลยว่าจะมียอดฝีมือเต่าขั้นแปดอีกคนอยู่ที่นี่ด้วยที่สำคัญกว่านั้นคืออีกฝ่ายกลับช่วยเจ้าอันยี่ เล่ยหงมองไปที่หยางเทียนเหอและถามขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเย็นชาเจ้าเป็นใคร ในฐานะสหายยอดฝีมือเต่าขั้นแปดเหมือนกันข้าแนะนำว่าเจ้าอย่ามายุ่งจะดีกว่าไม่เช่นนั้นเจ้าจะกลายเป็นศัตรูของข้า เล่ยหงซ่อนตัวอยู่บนเมฆมาโดยตลอดถึงเขาจะเห็นหยางเทียนเหอกับลูกชายแต่เขาก็ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นใครไม่ใช่แค่นั้นถึงเขาจะรู้ว่าหยางเทียนเหอเป็นยอดฝีมือเต่าขั้นแปดแต่เขาก็ไม่รู้ว่าหยางเทียนเหอนั้นแกร่งกว่าเขาที่เพิ่งก้าวขึ้นมาเป็นยอดฝีมือเต่าขั้นแปดมากนัก ในขณะเดียวกันเจ้าอันยี่และพวกก็ลงมือโจมตีแต่เล่ยหงก็รับมือกับการโจมตีของทั้งสองคนได้อย่างง่ายดาย มันเพราะก้าวขึ้นมาเป็นยอดฝีมือเต่าขั้นแปดเขาถึงกล้าคิดหาเรื่องจัดการกับครอบครัวและเพื่อนของต้วนหลิงเทียนไม่เช่นนั้นแล้วหากเขายังเป็นยอดฝีมือเต่าขั้นเจ็ดยู่เสี่ยวและเจ้าอันยี่จากตำหนักเมฆเมฆครามที่คอยปกป้องบ้านตระกูลต้วนอยู่นั้นก็เพียงพอที่จะไล่เขาไปได้แล้ววะ ก่อนหน้านี้เขาเดินทางไปยังอาณาจักรเทพศักดิ์สิทธิ์มาเขาไม่ได้คิดจะเอาชนะสองคนนี้เขารู้ว่าหลังจากที่ต้วนหลิงเทียนก้าวเป็นยอดฝีมือควบวิถีแล้ว ต้วนหลิงเทียนคงมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับราชวงศ์อาณาจักรเทพสัตว์ไม่เช่นนั้นแล้วบ้านตระกูลต้วนและตำหนักเมฆครามคงไม่ถูกย้ายมาที่เมืองหลวงของอาณาจักรเทพศักดิ์สิทธิ์ ต้วนหลิงเทียนต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับยอดฝีมือของราชวงศ์หากเขาลงมือจัดการกับยู่เสี่ยวและเจ้าอันยี่คนของราชวงศ์ต้องเข้ามายุ่งแน่ๆตอนนั้นเขาอาจจะโดนยื้ออยู่ที่นั่นไม่อาจจะออกมาได้ แผนของเขาคือการลอบสังหารด้วยความแข็งแกร่งของเขาตอนนี้แล้วตราบใดที่ไม่มียอดฝีมือเต่าขั้นแปดหรือเหนือกว่ามันคงไม่ยากที่เขาจะลอบสังหารใครเขาสามารถฆ่ายู่เสี่ยวและเจ้าอันยี่ได้ด้วยซ้ำแต่เขาไม่คิดเลยว่าเพื่อนและครอบครัวของต้วนหลิงเทียนจะถูกย้ายที่ไปด้วย หลังจากที่ได้ข่าวลูกชายของต้วนหลิงเทียนต้วนเหนียนเทียนเขาก็แอบตามมาเขาคิดว่าเขาจะทำสำเร็จแต่ไม่คิดเลยว่าตอนที่เขากำลังจะเอาชนะเจ้าอันยี่และยอดฝีมือเต่าขั้นเจ็ดอีกคนได้ยอดฝีมือเต่าขั้นแปดก็เข้ามายุ่งทำลายการโจมตีของเขาไป มันใช้เวลาไม่นานก่อนที่เขาจะรู้ว่าอีกฝ่ายน่าแกร่งกว่าเขา เป็นศัตรูกับเจ้าแล้วยังไง เมื่อเผชิญหน้ากับคำขู่ของเล่ยหงหยางเทียนเหอก็ยิ้มออกมามันต่างจากการที่เขาวางตัวสุภาพกับต้วนเหนียนเทียนก่อนหน้านี้มันราวกับเปลี่ยนเป็นคนละคนทั้งหมดนี้ก็เพราะเขาได้รับข้อความจากเจ้าอันยี่ ผู้อาวุโสหยางเขาคือเล่ยหงเขาคือศัตรูของน้องหลิงเทียนจากโลกภายในแผนผังการสร้างชีวิตวันนี้ข้าขอให้เจ้าช่วยไล่เขาไปและพาเหนียนเทียนกลับไปที่อาณาจักรเทพศักดิ์สิทธิ์ ข้าจะชดใช้นี้ในนามของน้องหลิงเทียน เจ้าอันยี่ทำแบบนี้ก็เพราะกังวลว่าหยางเทียนเหอจะเข้ามาขวางแค่สั้นๆเขาไม่คิดว่าเล่ยหงจะก้าวเป็นยอดฝีมือเต่าขั้นแปดเพราะแบบนั้นถึงเขรากับยอดฝีมือจากราชวงศ์จะร่วมมือกันแต่พวกเขาก็ไม่อาจจะเป็นคู่มือของเล่ยหงได้มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะปกป้องต้นเหนียนเทียนไว้ได้ โชคดีที่ยังมียอดฝีมือเต่าขั้นแปดอยู่ที่นี่ด้วย เพื่อที่จะลากอีกฝ่ายเข้าพวกเจ้าอันยี่ก็รีบส่งข้อความหาหยางเทียนเหอข้อความที่เขาบอกคือเล่ยหมาจากโลกภายในแผนผังการสร้างชีวิตและไม่มีภูมิหลังใดๆในดินแดนศักดิ์สิทธิ์หากหยางเทียนเหอจัดการกับเล่ยหงได้งั้นก็ถือว่าสร้างหนี้บุญคุณให้กับยอดฝีมือควบวิถี เจ้าอันยี่เชื่อว่าหยางเทียนเหอจะตัดสินใจได้ถูก เล่ยหงเจ้าไม่มีทางได้ผมของเจ้าหนูนี่แม้แต่เส้นเดียวหากข้ายังอยู่ที่นี่ด้วย หยางเทียนเหอโผล่มาตรงหน้าต้วนเหนียนเทียนและปกป้องต้วนเหนียนเทียนเอาไว้ ถึงต้วนเหนียนเทียนจะรู้ว่าอีกฝ่ายทำแบบนี้ไปก็เพราะพ่อของเขาแต่เขาก็ยังรีบออกปากขอบคุณและถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกโชคดีที่หยางเทียนเหอนั้นอยู่ด้วยไม่เช่นนั้นแล้วเขาคงตายไปแล้วไม่คิดเลยว่าเล่ยหงจะก้าวมาเป็นยอดฝีมือเต่าขั้นแปดเขารู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เล่ยหงจะมาอยู่ที่นี่เล่ยหงน่าจะตามเจ้าอันยี่และคนอื่นๆมาที่นี่ ข้าขอดูทีว่าเจ้ามีความสามารถแค่ไหนกัน เล่ยหงตะโกนออกมาในพริบตาอากาศรอบตัวก็ปะทุพลังอันน่ากลัวระเบิดออกอย่างต่อเนื่องพร้อมกับร่างของเล่ยหงที่พุ่งออกมาอย่างกับลูกปืนใหญ่ ตูม ตอนที่เล่ยหงลงมือลมก็ได้ระเบิดออกพร้อมแผ่นดินที่สั่นไหว เมื่อเห็นแบบนั้นสีหน้าของหยางเทียนเหอก็เปลี่ยนไปเขาระเบิดพลังออกมาเพื่อเผชิญหน้ากับเล่ยหง แต่ฉากต่อมาก็ทำให้หยางเทียนเหอต้องชะงักไปชั่วครู่เขาเห็นเล่ยหงที่พุ่งเข้าหาเจ้าอันยี่และยอดฝีมือเต๋าอีกคนแต่อยู่ๆเล่ยหงกลับพุ่งเข้าหากั้วหลี่หลี่แทนเขาจับตัวนางและพานางหนีออกไป ชัดแล้วว่าเขาไม่มีความคิดที่จะสู้กับหยางเทียนเหอ ตอนนั้นหยางเทียนเหอก็อดไม่ได้ที่จะโกรธและอายขึ้นมา บัดซบ กล้าดีเช่นใดถึงได้มาหลอกข้า หยางเทียนเหอไล่ตามไปโดยไม่ลังเล แต่เพราะเล่ยหงนั้นวางแผนไว้แต่แรกแล้วและลงมือก่อนหยางเทียนเหอจึงไม่อาจจะหยุดเขาได้เล่ยหงหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ตอนที่หยางเทียนเหอกลับมาสีหน้าเขาก็หม่นลงเขาโค้งคำนับให้กับต้วนเหนียนเทียนและพูดขึ้นมานายน้อยต้วนข้าประมาทเองถึงทำให้เล่ยหงเอาตัวศัตรูของเจ้าไปได้ ไม่เป็นไรผู้อาวุโสหยางต้วนเหนียนเทียนส่ายหน้าและพูดขึ้นมาเทียบกันแล้วข้าดีใจมากว่าที่รอดมาได้ ต่อมาเมื่อเห็นว่ากั้วฉิวและกั้วเหยาเหยาไม่รู้ถึงการกระทำของกั้วหลี่หลี่ ต้วนเหนียนเทียนก็ไม่คิดเอาความยิ่งกว่านั้นหยางเทียนเหอก็ช่วยชีวิตเขาเอาไว้เจ้าอันยี่บอกเขาว่าหากไม่มีหยางเทียนเหองั้นคงยากที่จะรับรองความปลอดภัยของเขาได้ นายน้อยต้วนเรื่องระหว่างลูกชายลูกชายกับกั้วเหยาเหยายังไม่สสางข้าคงไม่มีทางตกลงกับการแต่งงานนี้ เจ้าไม่ต้องไว้ชีวิตนางเพราะข้าก็ได้ หยางเทียนเหอกังวลว่าอีกฝ่ายจะถือว่านี่เป็นการตอบแทนบุญคุณ สำหรับเขาแล้วหนี้บุญคุณนี้ไม่ได้มีประโยชน์เลยสิ่งที่เขาสนใจมากที่สุดคือหนี้บุญคุณต่อยอดฝีมือควบวิถีต้วนหลิงเทียน ต้วนเหนียนเทียนอยู่ข้างนอกมาหลายปีถึงความแข็งแกร่งจะทั่วๆไปแต่ในสังคมแล้วเขามีฐานะที่สูงส่ง ผู้อาวุโสอย่างสบายใจได้ข้าจะบอกเรื่องนี้กับพ่อและให้เขารู้ว่าท่านช่วยชีวิตข้าเอาไว้หวังว่าในอนาคตเขาจะช่วยท่านหากท่านต้องการ เมื่อได้ยินแบบนั้นสีหน้าของหยางเทียนเหอก็ดูดีขึ้นมาทันทีขอบคุณนายน้อยต้วน หลังจากนั้นหยางเทียนเหอก็ได้พาต้วนเหนียนเทียนเดินทางกลับไปยังอาณาจักรเทพศักดิ์สิทธิ์ เมื่อกลับมายังอาณาจักรเทพสัตว์พวกเขาก็ได้พบกับต้วนหลิงเทียนที่รออยู่ที่นั่นมาสักพักแล้ว เมื่อเห็นร่างที่คุณตากำลังเดินทางเข้ามาต้วนเหนียนเทียนก็วิ่งเข้าไปหาด้วยความตื่นเต้น ท่านพ่อ เมื่อเห็นลูกชายวิ่งเข้ามากอดต้วนหลิงเทียนก็ยื่นมือออกไปตบไหล่ลูกชาย ข้าดีใจจริงๆที่เจ้ากลับมายินดีต้อนรับหลังจากนี้ข้าจะพาเจ้าไปหาแม่ นางต้องดีใจมากแน่ๆนางเอาแต่คิดถึงเจ้ามาโดยตลอด นางกังวลถึงความปลอดภัยของเจ้า ต้วนหลิงเทียนพูดขึ้นพร้อมกับมองไปที่คนที่ไม่คุ้นหน้าซึ่งยืนอยู่กับเจ้าอันยี่ เขาจึงถามขึ้นมาพี่เจ้าทั้งสี่คนนี้เป็นใครกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมติดตามในตอนต่อไปนะคะ